วันนี้เราก็จะมาสอนทำสมอเรือนะครับทุกคนก็จะเป็นดาบใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ ขั้นตอนแรกให้เราไปฝั่งนี้นะครับ ฝั่งซ้ายตรงนี้ก็จะมี เอ็น พี ซี อยู่นะทุกคน อ่าตรงนี้ก็จะมีบันไดลงไปนะครับทุกคนแล้วก็จะเจอกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับเพื่อที่จะ craft สมอเรือของเรานะครับทุกคนแล้วก็ไปคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับของที่เราจะต้อง craft มีทั้งหมดสามชิ้นนะครับชิ้นแรกน่าจะเป็นสร้อยคอนะครับของที่เราต้องใช้นะครับก็จะมีสองอย่างเนอะมีฟันสีเขียวกับฟันสีเหลืองนะฮะฟันสีเขียวก็จะ drop จากบอสฉลามนะครับสีเหลืองก็จะ drop จากฉลามน้อยนะครับอันที่สองก็เหมือนเป็นฟันเหมือนกันนะครับทุกคนของที่ต้องใช้นะครับเป็นดวงตาหนึ่งคู่นะครับฟันสีเขียวแล้วก็ทองนะครับแล้วก็ฟันสีเหลืองนะครับดวงตากับฟันสีเขียวก็จะ
อันที่ ของ
drop จากบอสฉลามนะครับทองก็จะ
ทอง
drop จากเรือผีนะครับพี่ก็จะ craft ทั้งสองแล้วกันนะครับทุกคนอ่าถ้าเรา craft ทั้งสองนะครับอันที่สามก็จะเปิดล็อกให้เรานะครับทุกคนก็จะเป็นตัวสมอเรือนะครับของที่ต้องใช้นะครับก็จะมีดวงตานะครับแล้วก็มีหอยไฟฟ้านะครับทุกคนแล้วก็ทองฟันสีเหลืองนะครับหอยไฟฟ้าก็จะ
ครับ ครับ
drop จากปลาบินนะครับก็จะเป็นปลาที่มีสายฟ้านะครับทุกคนก็จะพบง่ายมากนะครับถ้าเรา craft เสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้สมอเรือมานะครับทุกคนสมอเรือของเราก็จะอยู่ในกระเป๋านะครับทุกคนมันยังไม่ใช่ดาบสมอเรือนะครับทุกคนมันเป็นเพียงแค่ชิ้นส่วนนะในการหาสมอเรือนะครับผมหลังจากเราได้สมอเรือนะครับให้เราไปหาบอสฉลามนะครับอ่าบอสฉลามที่เราต้องหานะครับก็จะเป็นบอสที่มีเลือด
มัน
หนึ่งแสนเก้าหมื่น นะครับผมข้างหลังของฉลามเนี่ยก็จะมีสมอเรือติดอยู่นะครับทุกใครที่ไปคนเดียวก็จะแนะนำใช้เป็นผลฟีนิกซ์นะครับผมเราแค่ยืนรอเฉยๆนะครับฉลามก็จะตายเองของมันนะครับผมให้เราทำการฆ่าฉลามตัวนี้นะครับมันก็จะมีโอกาส
คน
drop ดาบสมอเรือของเรานะครับทุกคนถ้าฆ่าแล้วมันก็มีโอกาสที่ไม่ drop นะครับทุกคนให้เราหาต่อนะครับข้อที่ต้องระวังนะครับหนึ่งเราห้ามตายนะครับแล้วก็สองห้ามรีตัวนะครับถ้าเรารีตัวหรือว่าตายนะครับสมอเรือในกระเป๋าของเรานะครับก็จะหายไปนะครับเราก็ต้องไป craft สมอเรือใหม่นะทุกคนฆ่าเสร็จแล้วพี่ก็จะได้สมอเรือมานะครับทุกคนหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนก็เป็นดาบใหม่ใน Roblox นะครับผมอ่าก็โคตรเท่นะฮะทุกคนอ่าเรามาดูกันนะครับว่า skill มันเป็นยังไงบ้างนะครับผม skill Z นะครับก็จะทำการเหวี่ยงสมอเรือนะครับผมแล้วก็ปาสมอเรือไปนะครับทุกคนก็จะมีสมอเรือนะครับผมตกค้างตรงนี้นะอ่ะมันก็จะหายไปเนาะ
สกิ
skill X ครับผมก็ จะประมาณนี้นะ อ่า skill Z รู้สึกว่าเหมือนกับผลโมจิเลยนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมไว้เจอกันครับ